บนเวทีพร้อมครับพี่เลี้ยงเลยครับ บนเวทีพร้อมครับพี่เลี้ยงเลยครับเลยครับพี่เลี้ยงครับ มาชมกันต่อในยกที่สามครับ ฝ่ายแดงมนต์พระกาฬศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ น้ำเงินพันโทพีเคแสนชัยมวยไทย
มายกสามถ้ายังไม่ชกอาวุธยังไม่ออกครับ กรรมการตัดสินที่ขาดบนเวทีต้องหยุดไว้ให้ชกหน่อยครับ มาบนเวทีอาวุธไม่ชกไม่ออก ไม่เล้าใจอย่างนี้ครับ นะครับเตือนเป็นครั้งที่สองนะ บอกชกหน่อยครับอย่างนี้ฮะเตือนครั้งสองเลยครับ ไม่ชกจะทำยังไงกันนะ ไม่ออกอาวุธไม่ชก หมอชัยห้ายก ไม่ชกก็สอง ยกสามก็จะไปออกอาเฮ ออกอย่างนี้ฮะ เริ่มมีเฮ เริ่มมีฮา เริ่มหนักแล้วอย่างนี้ครับ
บนเวทีพร้อมพี่เลี้ยงลงครับ เชิญครับพี่เลี้ยงครับ เป็นยกหัวใจของมวยไทยครับ ใครทำได้ทำเห็นอาวุธออกครับ ยกที่สี่
มาชมกันต่อในยกที่สี่ครับยกหัวใจของมวยไทย แต่หนึ่งสองสามนั้น ยังไม่ได้อะไรขึ้นมา มายกสี่ มีอาวุธเริ่มหนักเริ่มที เริ่มเห็นขึ้น เดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรจะเกิดนะ แม่วางแข้งซ้ายได้ดีแล้วกันครับ จะซ้ายผ่านตลอดหรือไม่ฮะทางด้านพันโท มนต์พระกาฬ ขวามนต์พระกาฬครับ แข้งขวาไป บิดในเอ้ารัดเอวตี ตีเลย เอายกแล้วทิ้งเลยครับอย่างนี้ครับ หักอย่างนี้ครับ ไม่จะเสียรังวัดนิดนึง ประเภทวางเฮงแข้งครับ ดูว่าแข้งใครเข้าแข้งใครติด มีมันอ้าววางไปติดอีกครับ ระหว่างแข้งขวากับแข้งซ้าย แข้งใครติดแข้งใครเข้า ดูให้ละเอียด เอ้า ฝาไปคนละที มีแข้งขวามีแข้งซ้ายหามาตกออกไปครับ ถ้าซ้ายผ่านตลอดโอ้โห เฮได้เลยอย่างนี้ มาชมด้วยท่ายกสุดท้ายครับ นักมวยทางด้านมุมแดงมนต์พระกาฬเพชรฉลูกัณฑ์ นักมวยทางด้านมุมเงินพันโทพีเคแสนชัยมวยไทย ยกที่ห้ายกสุดท้าย ประเภท มวยแข้งอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่า แข้งใครเป็นแข้งใคร ขวากับซ้าย แม่สองแข้งครับมนต์พระกาฬ พันโทแข้งซ้ายซ้ายพันโท ขวา มนต์พระกาฬ มาช่วงช่วงปลายยกแล้วครับ ปลายยกสุดท้ายใกล้หมดเวลาแล้ว เอาต่อไปยกสุดท้ายครับ ทำทูแล้วครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน อะไรก็เกิดครับหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรวบรวมใบให้คะแนนก่อนครับ แล้วเรียกว่ามองต่างมุมก็อย่างนี้ครับ มองต่างมุมครับ มาท่านที่สอง ไปท่านที่สาม ไปทางด้านมุมน้ำเงินครับ